เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ คันนี้เป็น Civic อี เอส นะครับ ปี สองพันสี่ Civic Dimension ตาเหยี่ยวนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด เบนซิน LPG เกียร์ออโต้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ คันนี้ ราคาเงินสดเพียง เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับ สำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับคันนี้ Civic Dimension รถสวยขับดีครับ เครื่องดี แอร์เย็นพร้อมใช้งานประหยัดน้ำมัน มีติด LPG ด้วยนะครับ นะครับ ลูกค้าซื้อไปมีต้องมีเก็บงานบ้างนะครับ ผู้ขายแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะครับ มีบริการขอสินเชื่อให้ฟรีนะครับ คันนี้ก็ถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดด้วยครับ หมายถึงว่าถูกกว่าท้องตลาดที่เขาขายกันไปด้วยนะครับ ปกติก็ต้องมีแสนขึ้นนะครับ Civic ตาเหยี่ยว คันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สวยๆคุ้มๆมีเก็บงานบ้างนิดหน่อยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพตามรูปนี่เลย ข้างหน้ามียับบ้างครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูรถก็สายตรงถึงผู้ขายได้ครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการนะครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึง จะได้ไม่เดินทางเสียเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ภายในนะครับ สวยสะอาดตามรูปนี่เลยครับ สนใจก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สีสันภายนอกเงางามรอบคันนะครับ มีสเกิร์ตล่างให้ด้วย สวยๆคุ้มๆครับ แก๊สและน้ำมันครับ ห้องเครื่องเดิมๆสะอาดสะอ้านนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ